อีกคลิปหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับพนักงานกวาดถนนครับที่เธอเนี่ยขับรถเก๋งหรูนะครับขับ camry เลยนะครับแต่เป็นพนักงานกวาดถนนนะครับทำเอาเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูดีกว่าครับว่าพนักงานกวาดถนนเนี่ยเขามีเงินเดือนกันเท่าไหร่นะครับเป็นสังกัดของข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะครับโลกโซเชียลที่เขาประทับใจโมเมนต์นี้อย่างมากนะครับก็คือคนกวาดถนนครับซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็ภูมิใจในอาชีพนี้นะครับสามารถส่งลูกจนเรียนจบได้ด้วยอาชีพนี้ครับแล้วก็มีรถเนี่ยขับนะครับขับรถเก๋ง Camry มา ทำงานก็คือกวาดถนนนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะครับมันกลายเป็นคลิปที่มีการแชร์กันนะครับเป็นจำนวนมากอยู่ในโลกโซเชียลนะครับพร้อมกับมีเสียงชื่นชมประทับใจนะครับกับหญิงคนนี้เนี่ยที่เธอทำอาชีพพนักงานกวาดถนนนะครับแล้วก็ขับรถ Camry เนี่ยมาจอดเลยนะครับก่อนจะลงรถเนี่ยนะครับพร้อมปฏิบัติหน้าที่กวาดถนนนะครับเธอก็แต่งกายเพราะอุปกรณ์เธอครบมือเลย ล่าสุดนั้นนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะครับจนทราบว่าพนักงานกวาดถนนในคลิปเนี่ยคือใครนะครับเธอมีชื่อว่านางพรยมนพลขันครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับประจำอยู่ที่เขตลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมทำงานเป็นพนักงานกวาดถนนเนี่ยมากว่าสามสิบปีแล้วด้วยพร้อมกับเปิดเผยเงินเดือนครับของพนักงานกวาดถนนเนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงมีรถ Camry เนี่ยขับด้วยนี่นะครับโดยนางพรยมนเนี่ยนะครับเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับเธอบอกว่า เธอเนี่ยทำงานเป็นพนักงานกวาดถนนมาสาม สามสิบปีแล้วนี่ประจำอยู่ที่เขตลาดพร้าวนะครับ กวาดอยู่แถวโรงเรียนโชคชัยคูเกลียวนะครับถนนสุคนธสวัสดิ์ซึ่งเธอเนี่ยจะขับรถยนต์ไปทำงานทุกวันอยู่แล้วเธอบอกเพราะบ้านเนี่ยอยู่ไกลนะครับอยู่แถวสายไหมเลยตอนแรกเนี่ยขับ Fortuner ด้วยเออนี่นะครับตอนแรกขับ Fortuner นะครับขับมาแต่รถเนี่ยไปชนแล้วก็ซ่อมอยู่ที่อู่ครับเลยขับ Camry ของลูกเนี่ยมาทำงานแทนนี่ปกติขับ Fortuner นะครับ เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอไปทำงานแทนเพื่อนครับกวาดถนนอยู่ตรงแถวจุดกลับรถถนนประเสริฐมนูกิจ ขับ Camry ไปจอดแล้วก็ใส่ชุดทำงานเนี่ยลงมาทำงานเลยซึ่งในรถเนี่ยก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์ไม้กงไม้กวาดพร้อมแล้วนะครับตนเองเนี่ยรู้สึกดีใจครับเธอบอกที่หลายคนเนี่ยชื่นชมแล้วก็เห็นความสำคัญของอาชีพกวาดถนน เพราะเป็นอาชีพที่สร้างอนาคตให้กับลูกครับเธอบอกเลย สร้างชีวิตที่วาดฝันจนมีรถนะครับแล้วก็ส่งลูกในเรียนจบซึ่งเธอบอกว่าเป็นอาชีพที่รักและภูมิใจนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเออผมก็อยากรู้นะครับว่าอาชีพกวาดถนนเนี่ยของที่พี่เขาทำเนี่ย เงินเดือนเท่าไหร่กันแน่ ปัจจุบันเธอบอกว่าได้เงินเดือนรวมสวัสดิการนะครับประมาณ สามหมื่น บาทครับคุณผู้ชมนี่พนักงานกวาดถนนนะครับรวมสวัสดิการด้วย สามหมื่น ก็ถือว่าโอเค เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ส่งลูกจนเรียนจบได้แถมตอนนี้เนี่ยนะครับเธอก็น่าจะสบายและมีรถขับปกติขับ Fortuner นะครับคุณผู้ชมแต่รอบนี้รถซ่อมอยู่เอา Camry ของลูกมาขับแทนนี่ก็กลายเป็นคลิปที่หลายคนก็ชื่นชมนะครับว่าโอ้โหพนักงานกวาดขยะต้องรักในอาชีพนี้มากๆนะครับถึงยังทำอยู่ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ